สวัสดีเด็กๆนะครับ วันนี้จะพามาทบทวนเรื่องของเนื้อเยื่อพืชนะครับ เนื้อเยื่อพืชจะมี 2 ประเภทตามที่เราได้เรียนไปแล้ว เราจะมีเนื้อเยื่อที่เราเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญ แล้วก็เนื้อเยื่อถาวรนะครับ เนื้อเยื่อเจริญเขาจะเรียกว่าเป็น meristematic ใช่ไหมครับ meristematic tissue นะครับ ส่วนเนื้อเยื่อถาวร ถาวรเป็นไง ต้องเน้นตลอดกาล เน้นตลอดไปที่เราเรียกว่าเป็น permanent นะครับ โอเคปะเนื้อเยื่อเจริญและเนื้อเยื่อถาวรเนี่ยจะใช้เกณฑ์ในการตัดแบ่งก็คือเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับ ใช้การแบ่งเซลล์ในการแบ่งว่าตัวนี้เป็นเซลล์ เป็นเนื้อเยื่อเจริญหรือเนื้อเยื่อถาวร กรณีที่เป็นเนื้อเยื่อเจริญตรงนี้ก็คือมีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลานะครับ มีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลานะครับ โอเคปะซึ่งการแบ่งเซลล์นี้จะเป็นการแบ่งเซลล์ที่เราเรียกว่าเป็นการแบ่งแบบไมโตซิสใช่ไหมครับ แบ่งเพื่อการเจริญเติบโตไมโตซิส อีกกรณีหนึ่งคือเนื้อเยื่อถาวร อันนี้ตรงข้ามก็คือว่าจะไม่มีการแบ่งเซลล์นะครับ ไม่มีการแบ่งเซลล์แล้ว ตัวนี้คือนางจะเปลี่ยนไปทำหน้าที่เฉพาะนะครับ ไอตัวเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายที่เราเรียกว่า apical meristem ใช่ไหมครับ มีเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อที่เราเรียกว่า intercalary meristem ถูกไหมครับ inter แปลว่าระหว่างที่เราเรียนไป แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างต้องเป็นคล้ายๆคอเลสเตอรอลก็คือ lateral meristem นะครับ ส่วนของเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายก็จะมีปลายยอดที่เราเรียกว่า shoot มีปลายรากที่เราเรียกว่า root ตรงนี้จะพบได้ทั้ง monocot นะครับ mono แล้วก็ dicot คือพบหมดเลย พืชทุกชนิดจะมีการเจริญเติบโตแบบส่วนปลายก็คือส่วนยอดกับส่วนรากก็คือมันจะเป็นการเจริญเติบโตแบบสูงนั่นเองถูกไหมครับ เป็นสูง แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อตัวนี้จะพบเฉพาะในส่วนของ monocot ใช่ไหมครับ ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นเอง ถูกไหมที่มันเป็นเหนือข้อเห็นเป็นข้อเห็นเป็นปล้อง พวกมะขาม พวกหมาก ต้นมะขามต้นหมากนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอ้อย พวกอะไรอะไผ่พวกนี้ครับเป็นต้นเนาะก็อันนี้ก็เป็นการเจริญเติบโตด้านความสูงเหมือนกันนะครับ พบเฉพาะ monocot แล้วก็เนื้อเยื่อเจริญด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นการเจริญเติบโตที่แบบว่าเราบอกว่ามันอ้วนแล้วใช่ไหมอันนี้คือเป็นอ้วนนะ แน่นอนว่าเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับด้านข้างที่อ้วนก็คือตัวที่เราเรียกว่าตัวแคมเบียมถูกไหมครับ แคมอยู่ข้างๆเนาะ แคมเบียม ตัวนี้จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตขั้นที่ 2 ที่เราเรียกว่า secondary growth นะครับ ถ้าอ้วนเนี่ยเป็นการเจริญเติบโตขั้นที่ 2 แต่ถ้าสูงตรงนี้เป็นการเจริญเติบโตขั้นที่ 1 ที่เราเรียกว่าเป็น primary growth นะครับ โอเคนะ เห็นไหมเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างมี 2 ตัวคือ vascular cambium กับ cork cambium มีตัว cambium เหมือนกันนะครับ ส่วนเนื้อเยื่อถาวรที่จริงเนื้อเยื่อถาวรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเนื้อเยื่อผิวที่เราเรียกศัพท์ว่าเป็น dermal ใช่ไหม dermal tissue เนื้อเยื่อพื้นก็คือที่เราเรียกว่า ground นะครับ ที่เราเรียกว่า ground แล้วก็ลำเลียงที่เราเรียกว่า vascular โอเคปะพวกนี้ต้องรู้จักนะ เนื้อเยื่อผิวก็เช่นเนี่ย epidermis ใช่ไหมครับ periderm นะ der กับ derm ตรงเนี้ยเห็นไหมแปลว่าผิว เนื้อเยื่อพื้น3ไคมาตรงนี้พี่จะเรียกว่าตระกูล3ไคมานะครับ พาเลนคอนเลนสเคเลน แล้วก็เนื้อเยื่อลำเลียงคือไซเลมนะไซไว้ลำเลียงน้ำบวกกับแร่ธาตุ พวกนี้เป็นสารอนินทรีย์ แต่ว่าโฟเอม food อาหารตรงนี้จะเอาไว้ใช้ในการลำเลียงอาหารนะครับ ซึ่งอาหารของพืชเนี่ยอยู่ในที่อยู่ในรูปการลำเลียงเนี่ยจะใช้ซูโครสในการลำเลียงนั่นเองนะครับ นี่คือการทบทวนเนาะ อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยจ้ะเด็กๆ